ที่การพ่นลิ้นชักนะครับ ปกติลิ้นชักแล้วการทำสีลิ้นชักเนี่ยบางคนอาจจะ ไม่รู้จะพ่นยังไงก่อน มันมีหลายด้านเนาะ เราก็ ตัวนี้โป๊แล้วนะครับ การโป๊ลิ้นชักก็จะโป๊อย่างนี้นะครับ ในมุม รูดหมดละ อาด้านซ้ายไม่อันนี้ขัดไม่หมด ครับเมื่อเราขัดเสร็จหมดแล้ววันนี้เราโป๊สันแล้วนะครับ เอ็ม ดี เอฟ นี่คือ คือเขาเรียกอะไรเป็นไม้ที่ดูดดูดสีเยอะนะครับ เราต้องลงทินเลอร์ นะครับ การพ่นก็เราจะพ่นด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนอก เดี๋ยวดูนะครับ ดูการพ่นนะครับ ไม่ต้องใช้ลมแรงนะครับ ใช้ลมพอดีพอดี ครับ แล้วก็พ่นด้านนี้ ครับ แล้วก็พ่นด้านนี้ ครับพอเราพ่นทุกด้านแล้วก็พ่นด้านหลัง ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เอาละส่วนด้านหลังสุดนี่เราจะไม่พ่นนะครับ เราจะทิ้งไว้แล้วก็ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อพ่นหน้าท็อปนะครับ เป็นด้านสุดท้าย นะครับ ตาเป็นชักก็พ่นซะหน่อย ป้องกันเชื้อรานะครับ นะครับ แล้วก็ทิ้งให้แห้งนะครับ ทิ้งให้แห้งแล้วเดี๋ยวมาพ่นอีกรอบนึง แล้วเราก็ ทำการ โป๊ทำสีพ่นต่อไป ครับ